แม่วันแม่อยากกินไข่เจียวฝีมือแม่เตาะให้กินหน่อย ทำให้กินหน่อย โอ้โห มีแรงเตาะไข่ด้วยนะ โอ้โห อร่อยแน่ๆเลย ดูสิเนี่ย โอ้โห อ่ะ เตาะให้กินหน่อย วันนี้อยากกินเจียวไข่ฝีมือแม่ วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ ดูจะกินฝีมือแม่ เมื่อก่อนเด็กๆ อร่อย อร่อย ดูตอนนี้ยังฝีมือคงเดิมหรือเปล่า
เบิดแน่ติ
เอาสี่ลูกก็พอ ไม่ต้องหมดเด้อ กินไม่หมดหรอก เอาสี่ลูกก็พอ
สามยัง
เอาสี่ เอาสี่ เผื่อหลานด้วย โอ้โห วันนี้วันแม่ค่ะ อยากกินไข่เจียวฝีมือแม่ ในวัยเด็กเคยกินแล้วรสชาติจะเหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะ นะ วันนี้ไม่ต้องอะไรมากค่ะทุกคน
โอ้ย
ว้าย ไม่เอาเปลือกนะคะ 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 <laughs> ดูสิ จะใส่เปลือกให้ลูกกินด้วยซะแล้ว อ่ะ ปรุงรสค่ะ ปรุงรส อ๋อ นี่ใส่อะไรเอ่ย ใส่อีหยังอะแม่ บางหนึ่งหั่นนะ
ใส่ค่ะ ใส่ผงชูรสติเหรอหยัง
<laughs> อูมามิ อูมามิค่ะ อูมามิค่ะ ชูรสถูกแล้ว ถูกแล้ว เอ๊ะ มีใส่อูมามิให้ลูกกินด้วยนะ อ่ะ เหยาะซอสหน่อย กี่หยด กี่หยด โอเค อุ้ย พอทำได้อยู่เด้นี่
ทำได้แน่เหรอ อยู่ใส่แน่
โอเค เดี๋ยวดูอีกอย่างหนึ่งก่อน เอาใส่ซอส น้ำปลาก็ได้ น้ำปลาก็ได้ โอ้โห จะอร่อยไหมเนาะ เนาะ จำสูตรได้ไหมเนี่ย สูตรเดิมๆ ตั้งแต่เด็กๆ กินเนี่ย เค็มแน่ๆ เลย เค็มแน่ๆ <laughs> โอ้โห รัวเป็นชุดเลย อ่ะ ตีได้แล้ว ตีได้แล้ว โอเคแล้ว เครื่องปรุงไม่ต้องเยอะหรอก เดิมๆ ก็อร่อย ดูการตีค่ะทุกคน ยังมีแรงตีอยู่นะ ยังมีแรงตีไข่เจียวให้ลูกกินอยู่นะ 87 จะ 88 แล้ว ดูสิคะเนี่ย ยังทำเจียวไข่ได้อยู่ โอ้โห จะขึ้นฟูไหมเนาะ ตีแบบเนี้ย
อันนี้บ่นี่
ไม่เอาค่ะ น้ำตาลไม่ใส่ค่ะ
โอ้ย ใส่แต่ผงชูรสไว้บ่ดี
จะขึ้นฟูไหมเนาะ ตีขนาดตีแบบเนี้ยเนี่ย โอ้โห ดู ดู ดูค่ะ ดูค่ะ เดี๋ยวจะให้แม่เจียวไข่ให้กินค่ะ วันนี้เป็นวันแม่ วันแม่ แม่ทางบ้านนี้ส่วนมากจะพาไปเลี้ยงนะคะ แต่วันนี้จะกินฝีมือแม่ค่ะ ดูว่าแม่จะทำไข่เจียวได้สูตรเดิมที่เราเคยกินตอนวัยเด็กหรือเปล่า นี่ค่ะ ไปค่ะ ไปเจียวได้แล้ว เอาเลยค่ะ มือยังสั่นอยู่เลย จะได้กิน โอ้โห ฝีมือแม่
เอามัน ห่อนแล้วตัวนี้
เออโอเค เดี๋ยวเจียว อ่ะ โอเคแล้วโอเคแล้ว อ่ะแม่
มันห่อนแล้ว
เอออ่ะ โอเคโอเค
เอา
ฝีมือคุณยาย รสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะ รอชิมฝีมือแม่ค่ะ <laughs> หากิจกรรมให้แม่ทำค่ะทุกคน แกจะได้ไม่เหงา อยู่เฉยๆจะเหงาเอาค่ะทุกคน จริงๆทำเองได้ค่ะ แต่อยากทำให้เขามีกิจกรรมคุณยาย โอ้ยสีสันมาแล้วค่ะ สีสันมาแล้ว พิเศษก็คือแม่ทำให้กินค่ะ แม่วัย70 87ค่ะทุกคน87 88แล้วค่ะ นี่พิเศษคือคุณยายทำให้กิน <laughs> โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เอาโอ๊ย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  <laughs> อร่อยแน่ๆเลย สีสันน่ากินมากเลยแม่ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย โอเคอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคนะ
เอามากินเลยบัดมันสุกแล้ว สาธุ
โอ้สาธุให้ลูกหลานเจริญดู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 
ให้ลูกหลานเจริญเจริญ
กินฝีมือคุณยายวัย87ค่ะทุกคนดูดูดูโอ้โห เดินก็จะไม่ค่อยไหวไปเจียวไข่ให้หลานกินให้ลูกกินดูสิเนี่ยเอ้ยดูสีสันค่ะทุกคน
แซ่บแซ่บ
น่ากินมาก
เป็นตาแซ่บบ่นะ
น่าเป็นตาแซ่บมากหอมหอมหอมโอเคโอเค กินฝีมือแม่ในวันแม่ค่ะทุกคนเจียวไข่
ผักหอมก็บ่ใส่
กินฝีมือไข่เจียวคุณแม่ฉันโอ้โห หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว กินกับข้าวเหนียวค่ะทุกคน ย้อนวัยเด็ก ไข่เจียวคุณยายเขาจะให้กินกับข้าวเหนียวตอนเด็กๆวัยเด็กค่ะทุกคน อาชิมฝีมือแม่หน่อยเป็นไงบ้าง อืมอืม ลาบปลาดุกค่ะทุกคน เด็ดเด็ดเด็ด เหมือนเดิมเป๊ะเลย ไข่เจียวคุณยาย ลาบปลาดุกจ้า อร่อย อร่อย วันนี้วันแม่ แม่ทำไข่เจียวให้กิน <laughs> อร่อยค่ะทุกคน แม่ฉันยังฝีมือไม่ตก <laughs> ลาบปลาดุกห่อใบชะพลู เข้ากันมาก อร่อย